เกษตรบ้านๆ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาปลูกอะโวคาโดสายพันธุ์ดีกันครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังขุดหลุมค่ะ เตรียมสำหรับที่จะปลูกอะโวคาโดที่ซื้อมาจากไร่เทพนานะคะ วันนี้เราก็จะปลูกต้นอะโวคาโดทั้งหมดห้าต้นด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นสายพันธุ์ดีนะคะ เป็นเปลี่ยนยอดแฮสค่ะ ก็คือมียอดเป็นพันธุ์แฮสนะคะ แฮสนิวซีแลนด์ ก็ตอนนี้เป็นสายพันธุ์ที่นิยมกัน กำลังฮิตกันมากเลยนะคะ ห้าต้นที่เราซื้อมานี้เราจะปลูกไว้กินเองค่ะ ภายในสวนของเรา
Okay. Yeah.
ตอนนี้ต้นอะโวคาโดก็กำลังแตกยอดงามเลยนะคะ เหมาะมากที่จะปลูกลงดินเลย รากก็กำลังเดิน
คัตเตอร์ครับ ตัดนะเช็ดแอลกอฮอล์
ก็มีการฆ่าเชื้อโรคนะคะ โดยการนำแอลกอฮอล์เช็ดที่ใบมีดให้สะอาดก่อน
รากเขากำลังเดินนะฮะเดี๋ยวนะฮะ นี่นะฮะ กำลังแตกอย่างดีเลยฮะปลูกตกเอ้ย ติดเร็วมากครับอย่างเงี้ย
เราดูพยากรณ์อากาศกันแล้วนะคะ จะมีฝนตกค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแต่ว่าเราก็ปลูกได้เลยนะคะ และรากก็กำลังเดินด้วย ถ้าเรายังไม่ปลูกหรือปลูกช้าไปกว่านี้รากเขาก็จะงอนะคะ แล้วก็ทำให้การเจริญเติบโตไม่ดีเท่าที่ควร จะทำให้เขาแกรนนั่นเองค่ะ
ต้นเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งต้นนะคะ
ห้าเมตร
ก็โดยจะใช้ระยะห่างในการปลูกห่างกัน ห้า เมตรนะคะ เราก็จะปลูกให้เป็นแนวเดียวกับต้นมะไฟที่มีอยู่นะคะ เพื่อความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยของสวนด้วยค่ะ อะโวคาโดเป็นไม้ผลที่ชอบแดดนะคะ เราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องทำสแลนกางร่มให้เขา ประกอบกับพื้นที่ที่เราอยู่ด้วยค่ะ ถ้าเราให้เขาอยู่ร่มเกินไปเขาก็อาจจะเกิดเชื้อราได้ง่ายนะคะ ซึ่งเป็นโรคปกติของอะโวคาโดค่ะ เราก็ไปศึกษาหาความรู้มาจากสวนต่างๆนะคะ เพื่อที่จะมาเป็นความรู้ประกอบในการที่เราจะลงมือปฏิบัติจริงในการที่จะปลูกอะโวคาโดค่ะ ให้ประสบความสำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องลองลงมือทำกันก่อน เพราะว่าเราเองก็ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้เวลาที่เราไปเดินห้างสรรพสินค้านะคะ เราจะเห็นได้ว่าอะโวคาโดที่วางขายตามห้างสรรพสินค้านั้นก็มีราคาที่ค่อนข้างสูง ลูกหนึ่งราคากี่บาทคะ ที่พี่ต้นเคยเห็น ค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทนะคะ ต่อหนึ่งลูก อะโวคาโดก็เป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารนะคะ แล้วก็มีวิตามินสูง ซึ่งก็นิยมรับประทานกัน รสชาติก็จะไม่หวานค่ะ ถ้าปลูกในพื้นที่ของเราเองก็รสชาติเขาจะออกมันๆนะ ก็คือจะมีรส มีรสมันมากกว่าปกติค่ะ เพราะว่าบริเวณที่เราอยู่เขาจะนิยมปลูกมันสำปะหลังก็คือ ถ้าปลูกมันเนี่ย เขาก็จะมีค่าแป้งที่เปอร์เซ็นต์แป้งค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นผลไม้ที่เรานำมาปลูกก็จะมีรสชาติที่ออกไปในรสชาติที่ค่อนข้างมัน ถ้าเป็นทุเรียนนะคะ ทุเรียนบนเขา ทุเรียนบริเวณของอำเภอเทพสถิต ก็จะมีรสชาติออกมันๆค่ะ ก็คือไม่หวานมากนัก แล้วก็จะมีความเหนียวหนึบนะคะ อะโวคาโดที่ทำการเปลี่ยนยอดแล้วก็จะให้ผล ประมาณกี่ปีคะถึงจะให้ผล
ประมาณสองปีนะครับเขาจะเดินสองปีจนกว่าจะขึ้น
ก็เป็นการปลูกที่ให้ผลเร็วนะคะ เพราะว่าเลือกใช้ต้นตอที่มีความแข็งแรง มีความ ทนทานต่อโรคสูง แล้วก็ มาทำการกระบวนการเปลี่ยนยอดโดยใช้ยอดสายพันธุ์ดีนะคะ เราก็จะได้ต้นอะโวคาโดที่ ค่อนข้างมีคุณภาพ ในการที่เราจะนำมาปลูกกันเพื่อผลผลิตที่ดีค่ะ
รากเขาเริ่มงอแล้ว นี่รากเขาเดินแล้วเห็นไหม นี่คือรากที่เขากำลังจะเดินนะฮะ รากเขาเริ่มคดแล้วเห็นไหมฮะคดแล้วเขาจะหาอาหารกินยากอะ เราต้องหาทางให้เขา นะฮะลองดู บางคนก็ตัดได้นะฮะรากแต่ผมไม่ได้ตัดนะฮะ โอเคต้นที่สามใช่ไหม
ตอนนี้ต้นก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ เมื่อเขาโตขึ้นมาเขาก็จะเป็นไม้พุ่มขนาดกลางค่ะ
เดี๋ยวผมจะลอง ตัดรากเขาดูนะฮะ ที่มันงอๆชึบอันนี้เป็นการลองตัดรากหนึ่งต้นนะฮะ วิธีเอาออกนี่ฮะ หางไปเลยฮะ
ตอนนี้ก็ปลูกอะโวคาโดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ตัดสแลนค่ะ เพื่อคุมด้านข้างป้องกันลมค่ะ เราจะกันลมให้กับต้นอะโวคาโดนะคะ
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาอัปเดตการปลูกต้นไม้ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ อีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเกษตรบ้านๆด้วยครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย